พี่น้องข่อยสิพามาเบิ่งอันบักอันนี้ อันบักอันบักอันใบมันอันคือบักใบอันอันนี้แหม คนละว่าอัน ผู้เจ้าว่ามันหมากอีหยัง เพิ่นภาษาดัตช์ว่า Braambessen ว่าซั่น ข่อยก็ว่าข่อยออกเสียงบ่ถูกดอกเจ้าเบิ่ง เป็นคือจั่งหมากหมากม่อนใหญ่ๆนี่แหม โอ้ยข่อยก็ว่ามันบักบักอันบักอันบักต้นม่อนเฮานี่แหม ต้นใหญ่ๆนี่แหมหมู่เจ้าว่าคือบ่ เบิ่งหน่วยมัน นี่เบิ่งหน่วยมันเด้อเห็นบ่มันสุกแล้วเด้นี่กินได้เด้นี่ข่อยลอยไปกินหลายเที่ยแล้ว พ่อปู่ข่อยแล้วเฮ็ด เฮ็ดแยมมั้ง บัก Braambessen ว่าซั่น มึง มึงข่อยสิพาย่างเบิ่งเดี๋ยว มื้อน่ะมื้อน่ะหมู่เจ้าเบิ่งหมู่เจ้าเบิ่ง บัก Braambessen <laughs> ข่อยก็อยากหัวเอ้ยข่อยสิเก็บไปกิน ข่อยเสี่ยงใส่กระเป๋าไปโลดล่ะ หมู่เจ้าเบิ่งหมู่เจ้าเบิ่งหมู่เจ้าเบิ่ง Braambessen พ่อปู่ข่อยปลูกไว้เป็นสวนเป็นสวนอยู่ งามหลายงามหลายสะอ่อนสะอ่อนมันแดงๆมันกินได้ซุมนี่มันกินบ่ได้เด้นี่ซุมนี่มันทันได้สุกนี่ ซุมนี่ ถ้ามันแดงมันก็สิกินได้โอ๊ย อันผึ้งเลยสิตอดข่อย ผึ้งฝรั่ง เห็นบ่หมู่เจ้าเห็นบ่นี่ นี่ซุมมึงสิกินทันได้ได้นี่นี่หน่วยนี่กินได้แดงๆก็สิกินมุมกลับรถ ว้ายหลายหลายพ่อปู่ข่อยมาเก็บข่อยกินเบิดเลย แซ่บๆ อืม พี่น้อง เก็บกินรถ ไม่ต้องไปซื้อยากอืมหวานหวานบักทุกคักหวานคัก เอาทำนี่ได้มือหนาข่อยสิพาเบิ่งบักเลแมวฝรั่ง อันนี้อันนี้บักอันข่อยว่าเอิ้นมันบักบักต้นมอนฝรั่ง Braambessen โอเคเนาะ สวัสดีจ้า